สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูกบนะคะวันนี้ครูกบจะพามาชมนาข้าวกขแปดสิบห้าค่ะกขแปดห้านะคะ กำลังใกล้ได้เกี่ยวแล้วค่ะ ค่ะ มาชมกันค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ นาข้าวข้าวกขแปดห้านะคะ อายุ ร้อย ร้อยสิบวันประมาณนะคะ นะคะ ปีนี้ปีนี้นาแล้งค่ะ น้ำ น้ำไม่ค่อยพอน้ำ ค่ะ ไปชมกันค่ะ ไปค่ะ ไปชมกับครูกบ นี่เป็นนาข้าวกขแปดห้านาปีนะคะ นาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เริ่มหว่านนะคะ เริ่มหว่านประมาณ วันที่สี่ สี่กันยาค่ะ สี่กันยาพศสองพันห้าร้อยหกสิบ หกค่ะ อายุร้อยสิบวันค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวครูกบให้ดูรวงข้าวนะคะรวงข้าวเขาจะประมาณ ประมาณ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 นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เห็นกันไหมเอ่ย นี่ค่ะเอาใหม่ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ